ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กน้อยทำอะไรกันลูก อู้ไม่ได้อัดคลิปเดือนสองเดือนแล้ว โอ้ ทำอะไรกันล่ะ ดีกับพาหนูมานั่งเล่นนะชมวิวเชื่อน้ำขึ้นสูงหลายละอู้ ดูนะครับทุกคนปีนี้จะได้อพยพหรือเปล่าล่ะ โอ้ก็ต้อง ต้องอยู่ตรงนี้ละโอ้ไม่อพยพไปไหนแล้วนะมันก็ไม่ท่วมละโอ้ นะโอ้นะ ใช่ไหม แม่นแม่นนะแว่งเชียนะแม่นคิดว่ามันคือสิบ่ท่วมนะ โอ้ก็ว่าอยู่นะมันไม่ท่วมแน่นอนโอ้ จะพาโอ้ปะ ไปดูน้ำกันปะลูกปะ เอาเราไปเคี้ยวหัวพี่ทำไมล่ะบัดนี้ ไม่ดีไม่ดีรำคาญอุ้ยอ้วนได้ละรำคาญไม่อ้วนหรือรำคาญป๊าป๊าวะ โอ้พาป๊าป๊าพาพี่ๆไปดูแม่ๆไปดูไอ้นั่นหน่อยเร็ว ไปดูน้ำปะ ดูน้ำมูลขึ้นถึงไหนแล้วจะได้อพยพหรือเปล่านะปีนี้นะปะเว้นปะ ปะลูกปะ ไอ้ดิ๊กดิกกี้มันนี่เร็ว ดิกกี้ ดิกกี้มันนี่เร็ว ดิกกี้ ดิก กี้ ดิกกี้ โหน้ำขึ้นไวเหมือนกันนะเนี่ย ที่ไหลเร็วแต่ว่า ปีนี้จะได้อพยพหรือเปล่านะ ขออย่าได้อพยพเลยเหนื่อยมากสงสารเด็กน้อย ตาอุตส่าห์ก่อกำแพงน้ำจะท่วมหรือเปล่า อุ้ย ไม่ได้เดินมาหลังบ้านนานมาก ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เธอ เธอมาดูมะละกอต้นนี้สิ เออ เพิ่งเห็น อุ้ยอลังการ อ้วน โอรีวิวดิ รีวิวต้นมะละกอดิ มันคือมะละกอของโอเองล่ะโอโอบำรุงทุกวันเลยล่ะชิงก็ช่องใส่ทุกวันเลย <laughs> น่าเห็นนะ นี่ ไม่กินแต่หัวพี่เว้ย ไม่ได้เจอกันนานเลยคิดถึงเด็กน้อยหรือเปล่าเนาะ ขาชันๆนี่นะอย่าทำให้พี่ลูกพี่เจ็บหรือพี่จะยิ้มใส่นะ นั่นนั่นเริ่มยิ้มแล้ว ใจมันจะน่าโอ้กูเจ็บเป็นนะโอ้ เจ็บเป็นนะโอ้โอ้ หนีละ ถ้าหนีมันก็หยุด อ้วนอิจฉาไม่มีใครคุยด้วยเหรอนะไม่ดิกนะ ไม่ดิกนอนสูงจังเลยอ่ะ นี่ไม่ดิก ไม่ดิกนอนสูงจังเลยอ่ะ นี่แกเป็นกันใจอ่ะดิกก็เลยนอนสูงไปหน่อย เดี๋ยวมันโดนดินนะมันจะเข้าบ้านบ่ได้จักเทื่อมันต้องเช็ด ขาเช็ดแข้งก่อนนะโอ้ย นะ ใช่ไหมไม่ดิก คนสวย คนสวยใช่ไหมคนสวยใช่ไหมคนสวยใช่ไหม หืม ไม่ดิกหน้าหวาน ไม่ดิกหน้าหวานนะหน้าแหลมๆนี่น้อยเนี่ย ดูสิ พอเราไม่คุยด้วยเขาก็หยุด เดี๋ยว มาดูกัน พอเดินมาจะทำยังไงต่อไปละโอละโอโอละโอทำอะไรละโอละโอ โอละโอก็จะทำอะไรอีกต่อไป บอกว่าให้พาไปดูน้ำก็ไม่ไปนานนานนาน บอกว่าอย่าทำให้พี่ ตาจะก่อกำแพงตรงนี้นะครับทุกคน ค่อยๆก่อไปนะคะเพราะว่าตาก่อเอง นะ พี่แว่นน่าสงสารเนี่ยเลยหรอกโอ้เครื่องบินเครื่องบินมา แว่นก็น่าสงสารจังเลยหัวเปียกหมดแล้ว หัวเปียกหมดเลยนะ มีใครคิดถึงโอหรือเปล่าเหรอมีใครคิดถึงโอหรือเปล่าเหรอโอ โอละครับโอไปกินนมปะ ปะกินนมปะ ปะแว่นปะ ไปเปล่า ปะกินนมดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาขนมไว้ให้ก่อน ปะกินนมปะ ปะไม่ดิกปะ เอ้าไม่มีใครไปเหรอ วันนี้ไม่มีโยเกิร์ตไม่ไปด้วยเหรอ หาพี่ตังนี้พี่ตังเลิกคันหรือยัง พี่ตังเนี่ย ไม่รู้จะให้กินอะไรแล้วนะพี่ตังนะพี่ตังทำอะไรคะ ตังทำอะไรคะ ตังหายคันหรือยังลูก เมื่อไหร่จะหายเนี่ย อืม ไหนนะกล่องขนม ไปหลอกล่อเด็กน้อยก่อนนะ
เรียนใส่เรียนไปแล้ว
เมมกล้องเหรอ โอ้โห พูดถึงขนมแล้วก็มาเลยเชียว ใครจะกินขนมใครจะกินขนม โอครับ เอาไปไหนแว่นมาลูก กินนมกินนมไม่ได้แล้ว โอ้โหพี่ตังประจำที่ ไหนไหนไหนใครจะเอาขนมเนี่ย เนี่ยพี่แว่นมาแล้วนั่งลงค่ะลูก พี่แว่นนั่งลงค่ะ นั่งลงก่อน ไม่ดิกนั่งลง พี่โอนั่งลงครับ โอครับ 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 ครับให้มีเสียงด้วยลูก โอครับ อ้าวแม่ดิกอ่าแม่ดิกก่อน กินหรือยังไม่รู้ แม่นขอมือหน่อยลูก ขอมือฝั่งนี้ลูก ขอมือ ขอมือ จุ๊บจุ๊บก่อน โอเค ไปเลย เก่งมาก พี่ตังเหรอ ต่อไปพี่ตังเหรอ โอ้ก็ไม่สนใจละโอ้ ทำไมป๊าชอบแกล้งโอ้อย่างนี้ละโอ้โอ้ครับ โอ้ครับ โอ้ครับก่อน ครับ ครับก่อนถึงจะได้กิน โอ้ครับ ครับ ครับให้มันพอใจหน่อย อ่ะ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 ให้แล้วให้แล้ว
ว่ากินไหมครับ
เอากินไหมครับ
กินไหมครับ ครับ
ครับ
ขอมือนะครับ
ขอมือคร
ขอมือันะครับ
บ
ข้างนี้ ข้างนี้ ไม่เอาข้างนี้
โอ้ไม่รู้ละโอ้รู้ข้างเดียวหรอก
เอาข้างนี้ได้ไหมอ่ะ ข้างนี้โอ้ยน้ำลายเยอะ
โอ้ยโอ้น้ำลายหยด <laughs> ครับ
เอาไปไป
อืม พี่ตังกินหรือเปล่า พี่ตังประจำที่แล้วแหม น้ำลายหยดนะเนี่ย น่ะ โอ้ยอีหวนด้วยสิเบิร์ดไว้แท้ จะเคี้ยวไม่เคี้ยว วันนี้จับหนูได้สองตัวเนี่ย โอ้เช้าตัวหนึ่งเย็นตัวหนึ่งก็เก่งแต่สัวหนูมันหลายเป็นหนึ่งบอก มันเป็นเจอรังมันอยู่ไหนไม่รู้นี่ ทำไมมันขึ้นได้มาสองตัว
นู่นมั้ง
ไปเอาอยู่กระต๊อบน้อย ขึ้นไปกระต๊อบบ่อยๆก็ไปจับหนูมาเหรอโอ้ โอ้รีบกินลูก
แมวมาจับให้หมอ
แต่มันจะไปจับแมว <laughs> รีบกินเร็วๆเดี๋ยวพี่แว่นมาแย่งกันน่ะ อืมพี่ตังกินไปตะแซ่บแต่ว่าตัง เอาตังค่าน้ำให้แม่แม่ถังหนึ่ง
แล้วแต่อะไรเขายอมใส่ได้ละ
สวัสดีค่ะ อืม เนี่ย ไม่เจอไม่เจอกันนานใช่ไหมพี่พี่คิดถึงแว่นนะคะคิดถึงแว่นนะคะจะขออะไรอีก หมูอ้วนยังกินไม่หมดอยู่ ดิกหมดแล้ว หมดแล้วล่ะ หมดแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่แว่นสวัสดีค่ะโอเค เก่งแต่ว่าอีวัน